เนี่ย น้ำฝน ขี้เล่น ขี้ร้อน ต้องไป เกาะเกร็ด เอ้ย แบบนี้ไม่ใช่แหละ ต้องงี้ กิน และก็กิน
เอาผักทอดชุดหนึ่งค่ะ
อื้อหือ อ้วนตายเลยงี้ ซื้อยี่สิบบาท ดูสิ ได้เต็มเลย อ่ะ เขามีน้ำใจแล้ว เอาไงล่ะน้ำฝน แม่ เก๊กเชีย อ่ะอ่ะ เผลอแป๊บเดียว
จะพูดคำใดๆออกไป
ผู้ชายจับมือซะละ
ไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้
<laughs> ไม่น่ารอด
หายใจ
ทำเป็นยิ้ม อันเนี้ย ลุงเขาให้มา
มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
ถึงแม้จะไม่ได้งานอะไร แต่ได้กิน ได้เที่ยว ได้เล่น ได้พบปะผู้คน และได้เจอน้ำใจ น้ำใจ ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเจอ
ถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคย ฉันก็ยังไม่เคย ไม่รู้มันเป็นยังไง หยุดตัวเองทำไม